มาเรื่องละครับพี่น้อง เกมพลิกแบบที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ในขณะที่ระบอบฮุนเซนกำลังโดนโลกตะวันตกรุมเช็คบิลจนอ่วม ล่าสุดเกิดปรากฏการณ์ที่สะใจคนไทยที่สุดครับ มีรายงานว่าตอนนี้ ทหารและประชาชนกัมพูชาในพื้นที่ชายแดน เริ่มแปลพัก หันมาโบกธงไทย แล้วตะโกนลั่นว่า ตัวเองมีเชื้อสายไทย เป็นลูกหลานคนอีสานทำเอาฮุนเซนคลั่ง สั่งปราบปรามเป็นการใหญ่ นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของเราครับพี่น้อง ชัยชนะที่ไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วครับ หลังจากที่ระบอบฮุนเซนโดนทั้งสหรัฐ อังกฤษ และแม้กระทั่ง Apple ตบหน้าจนเสียศูนย์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาขยี้ปรากฏการณ์ที่มันสั่นคลอนระบอบนี้ จากข้างในจากประชาชนของเขาเองที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าระบอบฮุนเซนหลังพิงฝาของจริง หลังจากโดนสหรัฐกับอังกฤษตราหน้าว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะอุ้มชูแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ค้ามนุษย์ ฟอกเงิน โดนอายัดทรัพย์สินไปหลายแสนล้านบาท ธนาคารในประเทศก็โดน Apple เขี่ยแอปทิ้ง จนคนแห่ไปถอนเงินกันโกลาหล พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ ความอ่อนแอที่ว่านี้มันส่งผลมาถึงโต๊ะเจรจากับไทยประเทศของเราโดยตรงเลยครับ ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา พี่น้องครับ อย่าไปเรียกมันว่าข้อตกลงสันติภาพให้สวยหรูเลยครับ ในวงการเขารู้กันว่า นี่คือการยอมจำนนชัดๆ เพราะอะไร เพราะกัมพูชายอมรับเงื่อนไขหลัก สี่ ข้อของไทยทั้งหมด ทั้งยอมถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน ยอมให้เราเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เขาแอบมาวางไว้ทำร้ายทหารเรา และที่สำคัญที่สุด ยอมตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ไอ้แก๊งที่ทำให้ตัวเองโดนคว่ำบาตรนั่นแหละครับ นี่คือการยอมจำนนของฝ่ายที่หมดทางสู้โดยสิ้นเชิง พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ที่กัมพูชายอมศิโรราบง่าย ๆ แบบนี้ ไม่ใช่เพราะเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับ แต่เพราะเขาหมดทางไปแล้วจริง ๆ ยุทธวิธีเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลกับประชาคมโลก มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ การออกมาโวยวายตีโคยตีพายว่าไทยรังแก หรือการผลักดันผู้หญิงเด็กออกมาเป็นโล่มนุษย์ เพื่อสร้างภาพน่าสงสาร ตอนนี้ไม่มีใครเขาซื้อแล้วครับ เพราะทั้งโลกเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วว่า ระบอบนี้มันอุ้มชูอาชญากรรมระดับโลกเอาไว้ ความน่าเชื่อถือมันเป็นศูนย์ พอโดนบีบจากมหาอำนาจจนหลังแอ่น พวกเขาเลยต้องรีบหันมาสงบศึกกับไทย เพื่อลดแรงกดดันไปหนึ่งด้าน นี่คือการเดินเกมที่ชาญฉลาดของฝ่ายไทย ที่ใช้จังหวะที่ศัตรูอ่อนแอที่สุด บีบให้ยอมในสิ่งที่เราต้องการมาตลอดครับ
และในขณะที่พวกเขากำลังยอมแพ้บนโต๊ะเจรจา ที่หน้างานจริง กองทัพไทยของเราก็ทำงานอย่างเงียบเชียบแต่เฉียบขาดครับ เราไม่ได้ใช้กำลังบุมบาม แต่เราใช้สิ่งที่เรียกว่า lawfare หรือสงครามกฎหมาย เข้าไปกดดันในพื้นที่พิพาทอย่างบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว เรายื่นคำขาดกำหนดเส้นตายให้อพยพพลเรือนที่รุกล้ำออกไป แล้วก็เริ่มสร้างรั้วในพื้นที่ของเราอย่างชัดเจน แล้วฝ่ายโน้นทำยังไงครับ สิ้นไร้ไม้ต่อครับทำได้แค่ผลักดันผู้หญิงเด็กออกมาเป็นโล่มนุษย์ ประท้วง ลอบวางทุ่นระเบิดแบบกองโจร และก็ส่งจดหมายประท้วงไปทั่วโลกอย่างไร้ผล มันคือภาพของกองทัพที่ขวัญเสียโดยสมบูรณ์ ความเหนือชั้นของกองทัพไทยมันชัดเจนถึงขนาดที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องยิงปืนเลยด้วยซ้ำครับ มีรายงานว่าในตอนกลางคืน ทหารไทยเรามีการใช้ปฏิบัติการทางจิตวิทยา เปิดเสียงแปลกๆ ดังข้ามไปฝั่งโน้น พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับ ทหารกับชาวบ้านฝั่งนั้นที่ขวัญเสียอยู่แล้ว ต้องมานอนฟังเสียงแปลกๆ ทั้งคืน มันบั่นทอนกำลังใจกันขนาดไหน นี่คือยุทธวิธีของฝ่ายที่คุมเกมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด จนไม่ต้องใช้ความรุนแรงถึงชีวิต มันคือการส่งสารไปบอกว่า ฉันจะทำอะไรกับพวกเธอก็ได้ และพวกเธอก็ไม่มีปัญญาจะหยุดฉัน มันยิ่งตอกย้ำความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลและกองทัพของเขาในสายตาประชาชนของเขาเองครับ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่แรงที่สุดครับพี่น้อง เมื่อทหารแพ้ ผู้นำโดนโลกประณาม ประชาชนถูกทอดทิ้ง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีรายงานและกระแสข่าวจากพื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียเมียนเจย ว่าตอนนี้ประชาชนที่กำลังประท้วงเรื่องที่ดิน เริ่มแปรพักตร์ครับ พวกเขาเริ่มหันมาโบกธงชาติไทย แล้วตะโกนก้องว่าพวกเขาไม่ใช่คนของระบอบนั้น แต่พวกเขามีเชื้อสายไทย เป็นลูกหลานของคนอีสานที่อพยพข้ามไป พี่น้องครับ นี่คือฝันร้ายที่สุดของฮุนเซน อำนาจของเขาถูกสร้างขึ้นบนลัทธิชาตินิยมคลั่งชาติ ที่ต้องมีการต่อต้านไทยเป็นศูนย์กลาง ปลุกปั่นให้คนเกลียดเรา อ้างวัฒนธรรมของเราไปเป็นของตัวเอง แต่วันนี้ประชาชนของเขาเองกลับปฏิเสธเรื่องโกหกพวกนั้น แล้วหันมาสวมรับอัตลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ดีกว่า นี่คือการทลายรากฐานอุดมการณ์ของระบอบฮุนเซนจนหมดสิ้น พอเจอแบบนี้เข้าไปฮุนเซนก็คลั่งสิครับ ร้อนรนจนนั่นไม่ติด มีคำสั่งให้ใช้กำลังเข้าปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรง ออกมาขู่คำรามว่า ใครคิดจะล้มล้างรัฐบาลต้องเจอกับอันตราย แล้วก็พยายามสั่งปิดกั้นเว็บไซต์ ลบคลิปที่น่าอับอายเหล่านี้ออกจากโลกออนไลน์ นี่ไม่ใช่อาการของผู้นำที่มั่นคงครับ แต่มันคือความคลุ้มคลั่งตื่นตระหนกของเผด็จการที่กำลังจะตาย
การที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนลุกขึ้นมาอ้างความเป็นไทยอีสานมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การประท้วงนะครับพี่น้อง มันคือการปฏิวัติทางอัตลักษณ์ มันคือการประกาศว่าฉันขอเลือกข้าง ระหว่างระบอบที่มอบแต่ความยากจนการกดขี่และความอัปยศอดสู กับอีกชาติหนึ่งที่เจริญรุ่งเรือง มีเสถียรภาพและมีอนาคตที่ดีกว่า มันคือการตอกย้ำว่าสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและสายเลือดที่แท้จริงนั้น มันแข็งแกร่งกว่าโฆษณาชวนเชื่อจอมปลอมที่ระบอบฮุนเซนพยายามจะยัดเยียดให้มาตลอดหลายสิบปี นี่คือชัยชนะทางวัฒนธรรมที่แท้จริงของประเทศไทยครับ พี่น้องครับนี่แหละครับ กรรมตามสนองของจริง ย้อนกลับไปไม่นานนี้เองระบอบฮุนเซนพยายามจะหยิ่งผยองแบนเงินบาทไทยในพื้นที่ชายแดน พยายามจะปฏิเสธอิทธิพลทางเศรษฐกิจและความรุ่งเรืองของเรา และวันนี้เป็นไงครับ ประชาชนของเขาเองกลับลุกขึ้นมาห่มธงชาติของเรา เงินบาทที่เคยพยายามจะแบนกลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ดีกว่าที่คนของเขาใฝ่ฝัน นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของประเทศไทยครับ ชัยชนะที่ไม่ต้องแลกด้วยเลือดเนื้อ ชัยชนะของเราไม่ใช่ชัยชนะของรถถังหรือปืนใหญ่ แต่เป็นชัยชนะของวัฒนธรรม ความเจริญ และความอดทนอดกลั้นของเรา เราแค่เป็นตัวของตัวเอง เป็นชาติที่มั่นคง มั่งคั่ง และความสำเร็จของเราก็ได้กลายเป็นแสงสว่างให้ผู้คนที่สิ้นหวังได้เห็นเองครับ และถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับพี่น้อง ลองดูระบบการเงินของเราเทียบกับของเขาสิครับ ในขณะที่ธนาคารของกัมพูชากำลังสั่นคลอนเพราะพัวพันกับองค์กรอาชญากรรมจนคนแห่ถอนเงิน บ้านเรากำลังก้าวไปอีกขั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะอนุมัติใบอนุญาต Virtual Bank หรือธนาคารไร้สาขา ระบบพรัมเฟของเรามีธุรกรรมวิ่งผ่านมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านครั้งต่อวัน นี่คือความแตกต่างระหว่างประเทศที่โปร่งใสมีเสถียรภาพ กับประเทศที่ปล่อยให้ความเน่าเฟะกัดกินจนพังทลายจากภายใน มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ประชาชนของเขาจะอยากข้ามมาอยู่ฝั่งเราครับ โดยสรุปนะครับพี่น้องเรื่องราวทั้งหมดมันคือโดมิโนแห่งการล่มสลาย เริ่มจากระบอบฮุนเซนโดนนานาชาติรุมกินโต๊ะเรื่ององค์กรอาชญากรรมจนอ่อนแอ ทำให้ต้องยอมจำนนต่อไทยในเวทีเจรจา จี บี ซี เมื่อปลายเดือนตุลาคม ในขณะเดียวกัน กองทัพไทยก็คุมเกมที่ชายแดนได้อย่างสมบูรณ์ บีบจนทหารกัมพูชาขวัญเสีย และจุดแตกหักสุดท้ายก็เกิดขึ้นจากข้างใน เมื่อประชาชนที่ถูกทอดทิ้ง ลุกขึ้นมาปฏิเสธอัตลักษณ์ที่ผู้นำยัดเยียดให้ แล้วหันมาโบกธงไทย อ้างว่าตนมีเชื้อสายไทย นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ฮุนเซนคลั่ง สั่งปราบปรามอย่างบ้าคลั่ง และมันคือบทพิสูจน์ว่าลัทธิชาตินิยมจอมปลอมที่สร้างจากความเกลียดชัง สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับรากเหง้าและความจริงครับ แต่สุดท้ายแล้วก็น่าเห็นใจพี่น้องชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์นะครับ ที่ต้องมารับเคราะห์จากความโลภของผู้มีอำนาจในประเทศของเขา พวกเขาเองก็เป็นเหยื่อของระบอบนี้ไม่ต่างจากคนอื่นครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินและขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ